พระเจ้าไม่ได้สั่งห้ามเสียทีเดียวว่าไม่ให้ตัดสินเสียเลยตรงกันข้ามค่ะพระเจ้าทรงอนุญาตให้เราตัดสินได้ค่ะนะแต่พระเจ้าต้องการให้เราตัดสินอย่างยุติธรรมแต่ไม่ใช่หมายความว่าไปจ้องจับผิดคนนั้นจ้องจับผิดคนนี้ <laughs> เอาเขาไปประจานไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคนละส่วนเราไม่ทำอย่างนั้นนะสมมุตินะมีเรื่องในคริสตจักรอาจารย์ของท่านไปมีกิ๊กหรือว่าอาจารย์ของท่านนะมีเมียน้อยหรืออาจารย์ของท่านหรือคนในคริสตจักรก็ได้ไม่ถึงถึงกับอาจารย์เนาะโกงเงินคริสตจักรมั่งทำอะไรที่ไม่ถูกต้องเป็นความผิดบาปถามว่าตัดสินได้ไหมได้ค่ะตามพระคัมภีร์ค่ะนะต้องดูก่อนว่า เหตุการณ์เหล่านั้นมันเป็นยังไงเนาะหลายๆท่านว่างั้นเหมารวมหมายรวมว่ามีเรื่องมีราวอะไรที่ไม่ไม่ถูกต้องก็เหมารวมว่าโอ๊ยอย่าไปตัดสินเขาเลยโอ๊ยอย่าไปพูดอย่างนั้นอย่าไปตัดสินโน่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า พระคัมภีร์ว่ายังไงนะคะพระคัมภีร์มัทธิวค่ะวันนี้ค่ะมัทธิวบทที่เจ็ดค่ะอ่านข้อหนึ่งถึงข้อหกนะอย่าตัดสินมิฉะนั้นท่านเองจะถูกตัดสินด้วยเพราะท่านตัดสินผู้อื่นอย่างไรท่านจะถูกตัดสินอย่างนั้นท่านตวงให้ไปด้วยถ้วยทนานอันใดท่านก็จะได้รับเท่ากับทนานอันนั้น เหตุใดท่านมองดูผงขี้เลื่อยในตาของพี่น้องแต่ไม่ใส่ใจ ไม้ทั้งท่อนในตาของท่านเองท่านพูดกับพี่น้องได้อย่างไรว่า ให้เราเขี่ยผงขี้ตาออกจากท่านเถิดในเมื่อตลอดเวลาท่านเองก็มีไม้ทั้งท่อนอยู่ในตาเจ้าคนหน้าซื่อใจคดจงชักไม้ทั้งท่อนออกจากตาของเจ้าเองก่อนแล้วเจ้าจะเห็นชัดเพื่อจะเขี่ยผงออกจากตาของพี่น้องของท่านได้อย่าให้ของบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์แก่สุนัขอย่าโยนไข่มุกให้สุกรมิฉะนั้นมันจะเหยียบย่ำไว้ใต้เท้าแล้วหันมาฉีกท่านเป็นชิ้นๆตรงนี้พระเจ้าแนะนำเอาไม้ทั้งท่อนออกจากตาก่อนก่อนที่จะไปเขี่ยผงขี้ตาออกจากเขาหมายความว่าคนที่ตัดสินเนี่ยตรงนี้เจ้าคนหน้าซื่อใจคดอันนี้เป็นการตัดสินของคนหน้าซื่อใจคดค่ะตัวเองทำผิดบาปอยู่ตัวเองก็ไม่บริสุทธิ์ตัวเองก็ยังมีความบาปที่ซ่อนเร้นอยู่แต่ไปจี้เขาไปชี้นิ้วใส่เขาไปตัดสินเขาอย่างเงี้ยเห็นไหมชี้ใส่เขาหนึ่งนิ้วแต่เข้าหาตัวเองสี่นิ้วนะหนึ่งสี่นิ้วสี่นิ้วเข้าหาตัวเองเลยนะคะนะชี้ให้เขาหนึ่งนิ้วอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ได้ค่ะตัวเราเนี่ยต้องเอาไปทั้งท่อนออกที่ จากตาเราก่อนหมายความว่าตัวเราเองไม่ได้ทำบาปตัวเราเองไม่มีบาปตัวเราพร้อมแล้วตัวเราเองสงสารเขาไปตักเตือนคนที่เขาทำบาปอยู่เราตักเตือนเขาด้วยความรักค่ะแต่ไม่ได้หมายความไปประจานเขาแต่ไม่ได้หมายความว่าไปจ้องจับผิดเขาค่ะอันนั้นไม่ถูกต้องนะคะเราทำด้วยความรักค่ะไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าไม่ให้ตัดสินเลยตรงกันข้ามพระเจ้าทรงอนุญาตให้เราตัดสินได้ค่ะมาดูพระคัมภีร์ยอห์น บทที่เจ็ดข้อ ยี่สิบสี่ จงเลิกตัดสินตามที่เห็นเพียงภายนอกแต่จงตัดสินให้ถูกต้องตามความจริงเห็นไหมตรงนี้พระเจ้าไม่ได้บอกว่าไม่ให้เราตัดสินเอาเสียเลย ตรงกันข้ามพระเจ้าทรงอนุญาตให้เราตัดสินอย่างยุติธรรมค่ะไม่ใช่ไปใส่ร้ายเขาไม่ใช่ว่าไปสร้างอะไรนะสร้างหลักฐานเทียมเท็จไปมัดตัวเขาไปตัดสินเขาอันนั้นไม่ได้เด็ดขาดค่ะนะที่พระเจ้าสั่งแล้วสั่งอีกว่าจงเลิกตัดสินตามที่ เห็นเพียงภายนอกคือคนนั้นมาเล่าทีคนนี้มาได้เห็นเพียงภายนอกแต่พระเจ้าบอกจงตัดสินให้ถูกต้องตามความเป็นจริงค่ะความเป็นจริงก็คือความเป็นจริงความเป็นจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายมันมีวิธีที่จะตัดสินค่ะโดยวิธีที่ถูกต้องแล้วชอบธรรมค่ะเป็นวิธีของพระเจ้าแล้วมีพระคำยืนยันพระคำเองว่าพระเจ้าทรงอนุญาตให้ตัดสินได้นะแต่ต้องตัดสินอย่างยุติธรรมมัทธิวบทที่เจ็ดอ่านข้อสิบห้าถึงข้อสิบหกข้อสิบห้าว่าจงระวังผู้เผยวจนะ เท็จเข้ามาหาพวกท่านในคาบแกะแต่ภายในคือสุนัขดุร้ายท่านจะรู้จักเขาได้โดยผลของเขากอหนามจะออกผลเป็นองุ่นและพุ่มหนามจะออกผลเป็นมะเดื่อได้หรือในทำนองเดียวกันต้นไม้ที่ดีทุกต้นย่อมให้ผลดีส่วนต้นไม้เลวย่อมให้ผลเลวต้นไม้ดีไม่อาจให้ผลเลวและต้นไม้เลวไม่อาจให้ผลดีต้นไม้ทุกต้นที่ไม่ให้ผลดีก็ถูกโค่นและโยนลงในไฟชัดเจนพระเจ้าไม่ได้หมายความพระเจ้าไม่ให้ตัดสินเอาเฉลยตรงนี้บ่งบอกเราว่าเราตัดสินเขาได้โดยผลของเขาดูต้นไม้ดูที่ผลของมันใช่ไหมต้นไม้ดีย่อมออกผลดีต้นไม้เลวย่อมออกผลเลวชัดเจนนะคะไม่ใช่ว่าไม่ให้ตัดสินเอาเฉลยเราตัดสินผลของเขาค่ะตามพระคัมภีร์เราทำตามพระคัมภีร์ค่ะหลายครั้งพี่น้องไม่เข้าใจมีปัญหาอะไรในคริสตจักรหรือมีปัญหาในชีวิตในการดำเนินชีวิตไอ้คนนั้นทำไม่ถูกต้องคนนี้โอ้อย่าจะอย่าจะตะโกนใส่ก็โอ้อย่าไปตัดสินเขาเลย พูดอะไรมาไม่ได้โอ้อย่าไปตัดสินอะไรเขาเลยเตือนอะไรก็ไม่โอ้อย่าไปตัดสินเขาเลยคือใช่และไม่ใช่ค่ะเราต้องใช้พิจารณาญาณค่ะใช้สติปัญญาของพระเจ้าว่าพระเจ้าบอกให้เราใช่จะมีพระคำซ้อนพระคำเราจะใช้พระคำคำเดียวก็ไม่ได้คำเดียวที่ว่ายกการตัดสินเป็นของพระเจ้าใช้พระคำคำเดียวอย่าไปตัดสินคนอื่นอย่าไปตัดสินเขาแบบนั้นเจ้าตัดสินเขาอย่างไรเจ้าตวงด้วยถ้วยทนานอันใดเจ้าก็จะได้รับถ้วยทนานอันนั้นนั้นถูกต้องค่ะเราตัดสินเขาอย่างยุติธรรม เราก็ได้รับการตัดสินอย่างยุติธรรม หลายๆ ครั้งเราถูกใส่ร้ายใช่ไหม เราถูกป้ายสีใช่ไหม เราก็อยากได้รับการตัดสินที่ยุติธรรมเช่นกันมายังเราเช่นกันค่ะพี่น้อง ไม่ได้หมายความว่าเอะอะอะไรก็ไม่ตัดสินอะไรไม่คนจะทำความบาปก็ทำไปไม่ให้ตัดสิน ไม่ใช่ค่ะใช้สติปัญญาที่มาจากพระเจ้าค่ะ อยู่ในพระคัมภีร์เอาพระคัมภีร์ว่านะ ให้พี่น้องจดเอาไปเลยมัทธิวบทที่เจ็ดอ่านข้อหนึ่งถึงข้อหกค่ะ อยู่ในนั้นค่ะนะว่าพระเจ้าว่าอย่างไร และพระธรรมยอห์นบทที่เจ็ดข้อยี่สิบสี่ด้วยค่ะ พระเจ้าทรงอนุญาตให้เราตัดสินแต่ตัดสินอย่างยุติธรรม แล้วมัทธิวบทที่เจ็ดอ่านข้อสิบห้าถึงสิบหกค่ะ ที่พระเจ้าบอกให้เราดูต้นไม้ดูที่ผลของมัน สามารถตัดสินได้ด้วยผลของมันค่ะ พี่เจนถึงเอาพระคำมาให้แจ้งใจว่าเราตัดสินได้ค่ะ แต่ต้องตัดสินตามความเป็นจริง และยุติธรรม และด้วยความรักของพระเจ้าค่ะ คราวนี้ค่ะ พระเจ้าอวยพรค่ะ บาย